ธรรมที่ควรกำหนดรู้ ควรละ ควรทำให้เจริญ ควรทำให้แจ้ง นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลาย ส่วนบุคคลเมื่อรู้เมื่อเห็นจักษุตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นรูปตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นจักษุวิญญาณตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นจักษุสัมผัสตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม มิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตาม ตามความเป็นจริง เขาย่อมไม่กำหนัดในจักษุ ไม่กำหนัดในรูป ไม่กำหนัดในจักษุวิญญาณ ไม่กำหนัดในจักษุสัมผัส ไม่กำหนัดในเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม มิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้นไม่กำหนัดแล้ว ไม่ติดพันแล้ว ไม่ลุ่มหลงแล้ว มีปกติเห็นโทษอยู่ อุปาทานขันธ์ห้า ย่อมไม่ถึงซึ่งความไม่ก่อเกิดต่อไป และตัณหาอันเป็นเครื่องนำไปสู่ภพใหม่ อันประกอบด้วยความกำหนัด ด้วยอำนาจความเพลิน มีปกติเพลิดเพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ เขาย่อมละเสียได้ ความกระวนกระวายแม้ทางกาย เขาย่อมละเสียได้ ความกระวนกระวายแม้ทางจิต เขาย่อมละเสียได้ ความแผดเผาแม้ทางกาย เขาย่อมละเสียได้ ความแผดเผาแม้ทางจิต เขาย่อมละเสียได้ ความเร่าร้อนแม้ทางกาย เขาย่อมละเสียได้ ความเร่าร้อนแม้ทางจิต เขาย่อมละเสียได้ บุคคลนั้นย่อมเสวยซึ่งความสุข อันเป็นไปทางกายด้วย ซึ่งความสุขอันเป็นไปทางจิตด้วย เมื่อบุคคลเป็นเช่นนั้นแล้ว ทิฏฐิของเขาย่อมเป็นสัมมาทิฏฐิ ความดำริของเขาย่อมเป็นสัมมาสังกัปปะ ความพยายามของเขาย่อมเป็นสัมมาวายามะ สติของเขาย่อมเป็นสัมมาสติ สมาธิของเขาย่อมเป็นสัมมาสมาธิ ส่วนกายกรรม วจีกรรม และอาชีวะของเขาย่อมบริสุทธิ์อยู่ก่อนแล้วนั่นเทียว ด้วยอาการอย่างนี้ เป็นอันว่าอริยอัฏฐังคิกมรรคของเขานั้น ย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ เมื่อเขาทำอริยอัฏฐังคิกมรรคให้เจริญอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ สติปัฏฐานทั้งสี่ย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ สัมมัปปธานทั้งสี่ย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ อิทธิบาททั้งสี่ย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ อินทรีย์ทั้งห้าย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ พละทั้งห้าย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ โพชฌงค์ทั้งเจ็ด ย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ ธรรมทั้งสองคือสมถะและวิปัสสนาของเขานั้น ย่อมเป็นธรรมเคียงคู่กันไป เขาชื่อว่าย่อมกำหนดรู้ซึ่งธรรมทั้งหลายที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมละด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงละด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลายก็ธรรมที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไร กล่าวคือ อุปาทานขันธ์ทั้งห้าได้แก่ อุปาทานขันธ์คือรูป อุปาทานขันธ์คือเวทนา อุปาทานขันธ์คือสัญญา อุปาทานขันธ์คือสังขาร อุปาทานขันธ์คือวิญญาณ เหล่านี้ชื่อว่าธรรมที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลายก็ธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไร กล่าวคืออวิชชาและภวตัณหา เหล่านี้ชื่อว่าธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลายก็ธรรมที่ควรทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไร กล่าวคือสมถะและวิปัสสนา เหล่านี้ชื่อว่าธรรมที่ควรเจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลายก็ธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไร กล่าวคือวิชชาและวิมุตติ เหล่านี้ชื่อว่าธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลายส่วนบุคคลเมื่อรู้เมื่อเห็นโสตะตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นเสียงตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นโสตวิญญาณตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นโสตสัมผัสตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามมิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตามตามความเป็นจริง เขาย่อมไม่กำหนัดในโสตะ ไม่กำหนัดในเสียง ไม่กำหนัดในโสตวิญญาณ ไม่กำหนัดในโสตสัมผัส ไม่กำหนัดในเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามมิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้นไม่กำหนัดแล้วไม่ติดพันแล้ว ไม่ลุ่มหลงแล้วมีปกติเห็นโทษอยู่ อุปาทานขันธ์ห้าย่อมไม่ถึงซึ่งความไม่ก่อเกิดต่อไป และตัณหาอันเป็นเครื่องนำไปสู่ภพใหม่ อันประกอบด้วยความกำหนัด ด้วยอำนาจความเพลิน มีปกติเพลิดเพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ เขาย่อมละเสียได้ ความกระวนกระวายแม้ทางกายเขาย่อมละเสียได้ ความกระวนกระวายแม้ทางจิต เขาย่อมละเสียได้ ความแผดเผาแม้ทางกายเขาย่อมละเสียได้ ความแผดเผาแม้ทางจิตเขาย่อมละเสียได้ ความเร่าร้อนแม้ทางกายเขาย่อมละเสียได้ ความเร่าร้อนแม้ทางจิตเขาย่อมละเสียได้ บุคคลนั้นย่อมเสวยซึ่งความสุขอันเป็นไปทางกายด้วย ซึ่งความสุขอันเป็นไปทางจิตด้วย เมื่อบุคคลเป็นเช่นนั้นแล้วทิฏฐิของเขาย่อมเป็นสัมมาทิฏฐิ ความดำริของเขาย่อมเป็นสัมมาสังกัปปะ ความพยายามของเขาย่อมเป็นสัมมาวายามะ สติของเขาย่อมเป็นสัมมาสติ สมาธิของเขาย่อมเป็นสัมมาสมาธิ ส่วนกายกรรมวจีกรรมและอาชีวะของเขาย่อมบริสุทธิ์อยู่ก่อนแล้วนั่นเทียว ด้วยอาการอย่างนี้เป็นอันว่าอริยอัฏฐังคิกมรรคของเขานั้นย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ เมื่อเขาทำอริยอัฏฐังคิกมรรคให้เจริญอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ สติปัฏฐานทั้งสี่ย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ สัมมัปปธานทั้งสี่ย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ อิทธิบาททั้งสี่ย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ อินทรีย์ทั้งห้าย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ พละทั้งห้าย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ โพชฌงค์ทั้งเจ็ด ย่อมถึงซึ่งความเจริญบริบูรณ์ ธรรมทั้งสองคือสมถะและวิปัสสนาของเขานั้นย่อมเป็นธรรมเคียงคู่กันไป เขาชื่อว่าย่อมกำหนดรู้ซึ่งธรรมทั้งหลายที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมละด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงละด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ซึ่งธรรมทั้งหลายอันบุคคลพึงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลายก็ธรรมที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไร กล่าวคือ อุปาทานขันธ์ทั้งห้าได้แก่ อุปาทานขันธ์คือรูป อุปาทานขันธ์คือเวทนา อุปาทานขันธ์คือสัญญา อุปาทานขันธ์คือสังขาร อุปาทานขันธ์คือวิญญาณ เหล่านี้ชื่อว่าธรรมที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลายก็ธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไร กล่าวคืออวิชชาและภวตัณหา เหล่านี้ชื่อว่าธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลายก็ธรรมที่ควรทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไร กล่าวคือสมถะและวิปัสสนา เหล่านี้ชื่อว่าธรรมที่ควรเจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลายก็ธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไร กล่าวคือวิชชาและวิมุตติ เหล่านี้ชื่อว่าธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลายส่วนบุคคลเมื่อรู้เมื่อเห็นฆานะตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นกลิ่นตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นฆานะวิญญาณตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นฆานะสัมผัสตามความเป็นจริง เมื่อรู้เมื่อเห็นเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะฆานะสัมผัสเป็นปัจจัยอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามมิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตามตามความเป็นจริง เขาย่อมไม่กำหนัดในฆานะ ไม่กำหนัดในกลิ่น ไม่กำหนัดในฆานะวิญญาณ ไม่กำหนัดในฆานะสัมผัส ไม่กำหนัดในเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะฆานะสัมผัสเป็นปัจจัยอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามมิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้นไม่กำหนัดแล้วไม่ติดพันแล้ว ไม่ลุ่มหลงแล้วมีปกติเห็นโทษอยู่ อุปาทานขันธ์ห้าย่อมไม่ถึงซึ่งความไม่ก่อเกิดต่อไป และตัณหาอันเป็นเครื่องนำไปสู่ภพใหม่ อันประกอบด้วยความกำหนัด ด้วยอำนาจความเพลิน มีปกติเพลิดเพลิน